สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูวิธีการผ่าฟักทองออกเป็นชิ้นๆของเราดูค่ะ เผื่อว่าบางคนจะนำไปใช้ได้นะคะ เราใช้มีดแค่เล่มเล็กๆนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเสียบลงไปตามเหลี่ยมของขั้วฟักทองนะคะ เขาจะมีอยู่ 1 2 3 4 เหลี่ยม 5 เหลี่ยมนะคะ เราก็จะเจาะให้ทะลุเลยค่ะ ให้เขาทะลุถึงกันทั้งหมด 5 เหลี่ยมค่ะ นี่ค่ะ เราจะเจาะขั้วออกก่อนนะคะ เพื่อง่ายในการผ่าต่อไปค่ะ ถ้าทะลุกันแล้วก็จะดึงออกง่ายๆค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ทะลุนะคะ ผ่าตามเหลี่ยมให้ทะลุถึงกันค่ะ ทะลุเข้าไปในโพรงเนื้อข้างในของฟักทองด้วยนะคะ บางส่วนก็จะยังติดกันอยู่นะคะ เกือบได้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราเอาขั้วฟักทองออกแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำการชำแหละค่ะ ก็คือเราจะเอามีดกรีดผ่ากลางครึ่งลูกเลยนะคะ ตัดตามขวางของลูกค่ะ ลูกฟักทองเนี่ยค่ะ เสียบให้ไปจนทะลุโพรงข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ มีดเล่มเล็กๆก็สามารถผ่าฟักทองลูกใหญ่ๆได้ค่ะ โดยวิธีง่ายๆแบบนี้นะคะ เจาะให้ทะลุถึงเนื้อเลยค่ะ เจาะกลางขวางตามลูกฟักทองนะคะ ตัดขวางเลยค่ะ ทำใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวมีดจะถลายเข้ามือค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมื่อตัดตามขวางเราก็จะได้ฟักทองหน้าตาแบบนี้ค่ะ ง่ายไหมคะ แต่ถ้าเราไม่ตัดตามขวาง เราต้องใช้มีดเล่มยาวๆในการผ่าค่ะ นี่ค่ะ ใช้มีดเล่มเล็กๆ ตัดตามขวาง ได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ เอาเม็ดออกก็สะดวกค่ะ เอาช้อนขูดๆออกเลย เนี่ยค่ะ ง่ายมาก เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการเอาเม็ดออกนะคะ เราช้อนขูด ค่อยๆขูดออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ การเอาเม็ดออกของเรานะคะ ขูดง่ายๆค่ะ โดยใช้ช้อนนะคะ จากนั้นเราก็สามารถนำไปประกอบอาหารหรือหั่นตามรูปร่างที่เราต้องการได้เลยค่ะ นี่นะคะ ต่อไปก็ง่ายต่อการชำแหละค่ะ เราจะขูดเนื้อเยื่อข้างในออกให้หมดนะคะ ที่มันพานุ่มนิ่มหรือพาฟักทองของเราเละเวลาประกอบอาหารค่ะ เนื้ออ่อนๆสีส้มๆนะคะ ขูดออกให้หมดเลย สวยงามค่ะ เรียบร้อยและง่ายต่อการนำไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้เลยค่ะ รูปร่างตามความต้องการเลยนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเราจะหั่นให้ดูสักซีกหนึ่งนะคะ เวลาเราหั่นเราจะหั่นตามร่องนะคะ เขาจะมีร่องของเขา เนี่ยค่ะ จะเป็นร่องๆอยู่ เราสามารถหั่นตามร่องเขาได้เลย ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามต้องการเลยค่ะ สำหรับเรานะคะ เราจะทำไว้สำหรับทำฟักทองเชื่อมนะคะ เราจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลงกว่านี้ค่ะ จาก 1 เป็น 2 นะคะ หั่นตามร่องของผลฟักทองเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้เราคิดเมนูก่อนว่าเราจะทำยังไง เราอาจจะชำแหละหรือไม่ชำแหละก็ได้ค่ะ กำลังนึกมโนภาพอยู่นะคะว่าสามารถทำเป็นเมนูอะไรได้ โดยที่เราไม่ต้องผ่าอีกนะคะ ส่วนเมนูต่อไปของเราเป็นฟักทองเชื่อมค่ะ เราเตรียมพร้อมฟักทองของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ลองนำวิธีการผ่าฟักทองแบบง่ายๆแบบของเราไปดูนะคะ ลองทำดูค่ะ เผื่อจะง่ายแล้วก็ติดใจนะคะ วิธีนี้ทำไปก็สนุกเพลินๆไปค่ะ ลองดูนะคะ